พูดถึงเรื่องอริยมรดมัคคามัคคาท่านอาธิบายว่าหนทางมัคทางนี้เป็นทางของพระอริยเจ้าหรือพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านดำเนินมาแล้วถึงจุดปจุดหมายปลายทางคือที่ประสงค์ท่านแล้วท่านยึงได เทศสังสอนพวกพุทธศาสนิกชนผู้ต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์อย่างท่านมากมีแปดตามอาการมีถึงแปดอย่างสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมาวายามะไอสัมมาสังกัปปะสัมมา วาจาสมารกรมันโตสมาชิโวการง,งานชอบชีวิตชอบความเป็นอยู่ชอบสมาสติแล้วเลือกชอบสมาสมาธิตั้งใจมันชอบถ้าพูดถึงเรื่องมรรคคล้ายๆกัว่าเป็นการเดินแต่ว่าการเดินทางอริยมรรคเนี่ยไม่ใช่เดินด้วยเท้าหรือด้วนอยั่วยานพาหนะต่างๆ ท่านแสดงอมรรคขวิถีคือดำเนินโดยจิตคำว่าดำเนินในที่คนเราส่งใจไปแล้วล่ะครับนี้คล้ายว่าจะดำเนินไปโดยลำดับจนถึงมรรคนิพพานเป็นชั้นเป็นภูมิไปแต่มีอาการก้าวเดินไปความจริงไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เดินไปนาไม่ใช่เถือถอยหลังถ้าเป็นอริยมรรคล้วอยู่คงที่ ไม่ได้เดินไปนาเก้าหลังยู่คงที่เลยมารคกอันนี้เป็นมัรคกภายในเดินด้วยใจคือว่าเข้าไปถึงใจแล้วใจสงบเสียก่อนจึงจะเกิดสมาธิธท่านยกสมาธิธิขึ้นเป็นเบื้องต้นถ้าจะพูดตามหลักความจริงแล้วถ้าหากไม่มีสมาสมาธิ หรือสมาสมาสติแล้วสติชอบสมาตั้งใจชอบแล้วสมาสมาธิก็จะไม่เกิดสมาสมาธิคือความเห็นชอบจิตคนเราตกลงท่าวันไหวแล้วไม่เห็นชอบสักทีจิตของเราถ้าไม่กลงแน่วแน่เป็นสมาธิหรือสมาติสมาสติระลึกในที่ชอบแล้วไม่มีวันจะเห็นของจริงไม่เป็นสมาสมาธิเลย เช่นคนเราเกิดขึ้นมานะเกิดแก่เจ็บตายเห็นเดียกันทั้งนั้นทั้งตนเองก็มีอยู่กงแก่ครเจ็บคนตายทั้งคนอื่นก็เห็นอยู่ทุกทั้งหลายมีอยู่ในร่างกายของตนในคนอื่นแต่ทําไมมันไม่เบื่อหน่ายทําไมมันจึงไม่เบื่อไม่หน่ายทําไมมันจึงไม่สลัดสลัด,ลดออกทาไมจึงทิ้งไม่ได้อันนั้นก็เนื่องจากสมาสมาธิไม่มี ทำไมสมาสมาธิจึงไม่มีก็เพราะสมาสติสมาสมาธิไม่มีถ้าหากคนไหนผู้ใดมาตั้งใจอบรมสมาสมาธิคือปล่อยวางอารมณ์ไม่จิตวันไหวส่งไปตามอารมณ์ต่างๆจิตแน่วแน่ตั้งมัน่นไม่วันไหวต่ออารมณ์ต่างๆแล้ว สมาสมาธิจึงจะเกิดเอ,อสมาสติเอ,อสมาธิถีจะเกิดความที่จิตตั้งมั่นเท่านั้นน่ะทําให้ปัญญาสว่างเจ่มจ้าขึ้นมาเลยถ้าเราจะาพระมาเปรียบเหมือนกับแสงไฟหรือแสงเทียนถ้ายังมีลมพัดวันไหวอยู่แล้วแสงจะลีลงไปบางทีอาจจะดับเลยก็ได้ ถ้าหากลมไม่พัดแสงไฟตั้งกลงแสงเทียนก็ช่างแสงอะไรก็ตามแสงสว่างจะจ้าออกเต็มที่จิตคนเราถ้าหากวันไหวต้องอารมณ์แล้วจะไม่มีสมาสมาธิก็ฉันนั้นเหมือนกันความเห็นชอบไม่เกิดเด็ดขาดเห็นนั้นเมืองต้นท่านอยากให้ อบรมสมาสมาธิคือจิตในตั้งมั่นแล้วเนี่ยใช่ก่อนจึงว่าสมาสมาธินั้นเป็นหลักใหญ่ในการที่จะให้เกิดความเห็นชอบถ้าหากว่าได้สมาสมาธิคือความเห็นชอบไอ้สมาสมาธิไอ้สมาสมาธิคือความตั้งใจมั่นแล้วมาเพ่งวิจารณาดูเถิดขานี้ในอัตภาพร่างกายของตนและคนอื่น ว่าเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์รึอความวุ่นวี่วนวายทั้งหลายเป็นทุกข์จะเห็นชัดขึ้นมาทีเดียวเราเป็นของหน้าเบื่อหน่ายจริงๆนอกจากนั้นอีกยังจะเห็นชัดทั้งไปแล้วเป็นเหตุให้สังเวชสลดใจในตนเองว่าตนละหลงละมัวเมาในกองทุกข์มานมนานโดยที่ไม่รู้จักว่าเป็นทุกข์ เลินมัวเมาอยู่กับทุกข์แท้ๆเข้าใจผิดด้วยทุกเป็นสุขนี่ที่มันไม่เป็นสมาธาทิฏฐิให้ถ้าหากว่าจิตเป็นสมาสมาธิคือตั้งใจฝันแล้วจิต่หวันไหวดังอธิบายมานั้นจะเกิดความรู้ชัดขึ้นมาทีเดียวคือตัวสมาธาทิฏฐิตท,ท่านั้นมาอ๋อเป็นทุกข์จริงๆเกิดขึ้นมาในมโลกอันนี้ แล้วก็เป็นเหตุให้เบื่อหน่ายสลดปชังเวทในตนทองตนว่าตนหลงหมัวเมาในกองทุกข์มนนมนานแล้วี่เรียกว่าสมาธิิไม่ได้เดินไปอื่นไกลหรอกเข้าถึงจิตตรงนั้นหละตรงจิตเป็นสมาธิเนี่ยไม่ได้เดินไปไหนคำมามากแตกนั่นนะตรงนี้แหละเดินเข้าถึงจิตตรงสมาธินี่แหละคือจิตตั้งมั่นนี่แหละเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วคาวนี้ ความเห็นชอบเึ้นสมาธิทีก็เ,เกิดขึ้นในทีนั้นครานี้เมื่อได้หลักอย่างนี้แล้วราวอีกง่ายความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วสบายสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากรรมตโตการงานชอบสัมมาชีโวความเป็นอยู่ชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิกระบวนการของเก่าอันอีกอะชอบหมด ขอสมาสมาธิสมาธิที่เกิดกิดมูนั้นเป็นบริวารวิ่งตามกันมดอันเดียวกันหมดชอบเดียวกันหมดนี่จะอธิบายให้ฟังโดยลาดับเมื่อสมาธิทิคือความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วตกลงว่าได้เห็นชอบเป็นจริงตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วว่าเป็นทุกข์อย่างนั้นแล้วใครจะสามารถมกมุ่และใครจะไปหลงหมัวเมาในเรื่องทุกข์ ต่างคนก็จะมาแต่ดำริคิดตริตองที่จะออกจากทุกข์ด้วยวิธีต่างๆถ้าจะพูดอย่างหยาบเห็นทุกข์เพราะมีอันอยู่อันกินแล้วก็พยายามที่จะปาราโรคที่จะธรรมาหากิจเรียกว่าดำริชอบสมาสังกปะดำริชอ่อ คือมันชอบในการที่ว่าจะทาตนนั้นตนตนี้พ้นจากทุกข์ทันทีในทางธรรมที่ท่านลำดับไว้ดําริในการที่จะออกจากตามคุณหางดำริในการที่จะไม่พยาบาทอาฆาตจองเวรหลายเรื่องในชอบทั้งนั้นเรื่องชอบทั้งนั้นไม่ดดําริที่จะไปอาฆาตพยาบาทคนอื่น แลวไม่ดำมลิในการที่จะไปฆ่าฟันนันแทงคนนั้นคนนี้เพราะเห็นชอบปัญญามันมีอยู่แล้วปัญญาทางชอบมีเยอะมีที่ดิแต่จะพยายามทำคุณงามควาดีเพื่อให้คนจากความชั่วสมาสังกปัปะไม่ได้เดินไปที่ไหนความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วก็ดำมลิที่จะหนีจากความชั่ว บาปกรรมและทุกโทษทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยเป็นดำริชอบขึ้นมาตรงนั้นละ่ะตั้งหลักตรงตรงนั้นละ่ะก็ปรากดึันตรงนั้นอ่ะดำริชอบก็บปรากฏที่น,นั่นมีขึ้นมาในที่นั้นท่านเรียกว่าปัญญาเห็นชอบแล้วกับปัญญาเคยดำริชอบก็เกิดข,ขึ้นมาแล้วก็มี สมาวาจาระควนี้วาจาชอบไม่ใช่จะไปพูดไม่พูดกบใครพูดในทางที่ไม่เท็จไม่โกหก,น,กนั่นงั่นนี้พระห้าไม่ได้ไปพูดที่ไหนหรอกท่านพูดสัยมมัดแปดนั้นพูดทั้งเรื่องเวลานั่งสมาธิภาวนาจิตที่มันเข้าถึงสมาธิภาวนาเกิดปัญญาในขณะนั้นถ้าไม่ได้พูดออกไปข้างนอกไม่ได้ไปหาพูดจากับใคร ความดํารีความวิตกเป็นเหตุใ้เกิดวาจาเหตุนั้นความดํามรีและความวิ่ตกนั้นท่านเรียกวาา่าวาจาวาจีวาจีเพทอันความดํามรีและความวิตกแส่ใส่ใส่หาทางที่จะออกมัน,มนเป็นวาจาแล้วนะจาชอบแล้วนะไม่ใช่แส่ใส่หาในทางที่จะเข้าไปยึด อันนั้นเป็นมิจฉาวาจาส่วนสมาวาจานั้นแส่สายสายหาหนทางที่จะหนีจากนั้นคิดนึกตรึกตองวิตกวิจารดแสวงหาหนทางอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเป็นวาจาชอบครั้นี้การงานก็ไม่ได้ทำอะไรอีกละนั่งรับตาพ่อนายไปทำงานอะไร มัดแปดเป็นกิจของสมาธิมัดแปดเป็นกิจของใจเป็นการงานของใจไม่ใช่การงานทางกายทางวาจาเมื่อวาจาก็ไม่พูดทั้งกายก็ไม่ทํางานอะไรหรอกกายนั่นจะไปทําอะไรอีกตาก็หลับขาก็นั่งคัดสมาธิมือก็ประสานกันแล้วจะมีงานอะไรอีก สัมมากรรมันตะคือการงานที่ชอบจิตทั้งหลายแลที่ทำมาความพยายามความตรึกตรองในทางที่จะหาช่องหาหนีหาทางหนีจากทุกอันเรียก,กว่านั่นเรียก,กว่าการงานการงานของจิตความรู้ความเข้าใจความฉลาดเฉียบแหลม รู้ตามเป็นจริงอันนั้นก็เป็นการงานของจิตคือสมาธิิหรือต่อไปในข้างหน้าเช่นการพยายามไอ้เช่นการไอ้มีสติชอบก็ดีตั้งจิตชอบก็นีอันนั้นก็เป็นการงานของจิต,ม,ตยายามัอนกัน,กน,อน,นพอเมื่อเรา ไม่มีงานทาภายในแอบภายนอกมีแต่ง,งานภายในเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกเป็นไปเพื่อสลัดสละความชั่วและก้ยกองกิเลสบาปประทนทั้งพวหมดนั่นเรียกว่าการงานชอบการงานก็ชอบดําริก็ชอบแว่จ้าก็ชอบเรียกกัไวเป็นผู้ไม่ประหมายความเป็นอยู่ของผู้นั้นแม้จะครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตาม เรียกว่าความเป็นอยู่เฉพาะชีวิตความเป็นอยู่เฉพาะสมาชีกโเรียกวือชีวิตเฉพาะที่อธิบายกันว่าธรรมะค้าขายโดยสุจริตไม่คิดคดทรยศอะไรต่างๆอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึง่ง <c oughs> อันนั้นไม่ใช่สมาชีโวของมรรคแปด สมาอาชีวะในตอนนั้นเป็นสมาอาชีวะทั่วๆไปส่วนสมาอาชีวะมักแปดคือเป็นอย่างนี้เองมีความเป็นอยู่ชอบอย่างอธิบายมาน,นี้เองนี่เรียกว่าสมาชีโวสมาวายาโมก็การเพียรมาเตต้นพญยา,ยามาเตต้นทุกสิ่งทุกประการ ที่ต้องการเนี่ยจะละความชั่วประกอบไปค,คุณงามความดีเพื่อใพ้นจากทุกข์มันเป็นความเพียรนั้นถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนงพระเจ้าเป็นความเพียรชอบแล้วสมาสติการะลึกไม่ได้ระลึกออกนอกรูกนอกทางเลือกตามแนวที่ปฏิบัติมานะัที่ดำเนินมานะั้นตั้งแต่ต้นมานะั้น สติตัวนั้นน่ะตามลึกได้อยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราถูกเราผิดจิตของเราตั้งอยู่ขณะอยู่ด้วยอาการศย่างไรพิจารณาอะไรอยู่มันก็เป็นเรื่องสมาสติสติตั้งมันไว้ในที่เฉาะยึ่ทานว่าไปทั้งเรื่องเสร็จตั้งอยู่ในสติปัฏฐานสี่มันก็ถูกแล้วนี่กาย,ยาเวทนาจิตตาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรมมันก็ถูกแล้ว พิจารณากายกับพิจารณาทุกอย่างอธิบายมาในเบื้องต้นพิจารณาเวทนากับพิจารณาทั้งเรื่องอารมณ์ทั้งหลายที่สเสวยสุขทุกข์อย่างอธิบายมาแล้วนั้นพิจารณาจิตก็ไม่เห็นจิตอยู่ทุกขณะอย่างความเพียรที่เราพิจารณาอยู่นั้นว่าจิตของเราเป็นอะไรตัวยังไงอะไรจิตของผูกพันอยู่กับอะไรละอะไรถอนอะไรอันนั้นเรียกว่าถูกต้องแล้ว สติปัฏฐานแล้วนะจิตธรรมที่เราพิจารณามาทั้งหมดที่รเราดําเนินมาทั้งหมดน่ะเป็นธรรมทั้งนั้นไม่ใช่ของใครใครจะไปยึดไปเถือเป็นของตนของตัว,ตวไม่ได้ธรรมทั้งหลายแล้วนี่หากเป็นอยู่งั้นมีคใคไปปฏิบัติเข้าไปถึงตรงนั้นอยารู้ให้เห็นงนั้นแต่ว่าใครจะไปเป็นเจ้าของไม่ได้จะทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งก็ไม่หนีเอาเป็นของตนก็ไม่ได้มันเป็นธรรมอันหนึ่งถ้าใครเข้าไปถึงตรงนั้นไปเห็นธรรมรู้ธรรมเข้าใจธรรม เราสมมติเรียกว่าถึงทำเห็นทำได้ทำแต่ให้ยิงเปล่าไม่ได้อะไรเนาะเพียงแต่ไปรู้เพียงแต่ไปเห็นว่าธรรมันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนั้นแล้วจะเอามาเป็นของตนไม่ได้ถ้ามาเป็นของตนมันไม่ป็นธรรมแต่แล้วมันกลายเป็นโลกแต่แล้วสิ่งใดทั้งพวงหมดถ้ามาเป็นตนแล้วว่าเอามาเป็นกูเป็นเราเป็นเขาแต่แล้วไม่ใช่ธรรมเลยธรรมก็เป็นอาธรรมธรรมที่ไม่ดี ทำแท้ทำจริงทำบริสุทธิ์ไม่มีกูไม่มีเราไม่เขาเราไม่เข้าไปยึดเอมา,าเป็นของกูแล้วของเราของเขาถือเป็นสภาพอยู่อย่างนั้นนั่นก็เป็นธรรมนั่นก็ไปเรียกว่าธรรมมาแล้วะก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่เหมือนกันนี่สตินั้นมีอย่างนี้เรียกว่าสติชอบ เมื่อสติชอบสมาสมาธิก็อธิบายในเบื้องต้นถ้าสมาสมาธิมาเป็นสมาสมาธิได้แล้วสมาธิทิก็ไม่เกิดดังอธิบายมาในเบื้องต้นเบื้องต้นกับเบื้องปลายประมวลเข้ามาหากันคราวนี้ทั้งเบื้องต้นทั้งเบื้องปลายแลท้ทำกลางรวมเข้ามาอยู่ที่จิตอันเดียวจิตเป็นผู้ดําเนินคนเดียว ท่านแสดงว่ามารกมีอันเดียวก็คือมันอันเดียวอย่างนี้เองมารกมามีทั้งสองทั้งสามอันเดียวแต่นั้นอันนี้ว่าทั้งเรื่องอาการคนเราเนะ่ะตาหูจมูกเลี้ยงกายไล่ไปเถอะจะไล่ทั้งแปดถึงเก้าก็เอาไล่อยู่คนเดียวนี่แหละในคู่คู่เดียวนี่แหละมารกแปดก็บฉันนั้นเหมือนกัน จะไล่อาการของมัรคเกิดมีถึงแปดแต่ว่ารวมอยู่อันเดียวจึงเรียกว่ามัคมีอันเดียวมัดแปดมีอันเดียวถ้าใครยังไปไล่มัดแปดเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเนี่ยแหละแล้วนั้นไม่ถึงมัคทัศทีถ้าไม่เห็นมัคเป็นอันเดียวเมื่อไหร่แล้วนั่นแหละจึงยี้งถึงมัดแปดถ้าหากเป็นมัคกสังคีกับมัคอันเดียวต่างหากกันนี้คนเรื่องกันนี้ ถ้าหาเป็นมรรคสมังคีแล้วพิจารณามรรคทั้งแปดนี่แหละคือสินสมาธิปัญญาพูดถึงเรื่องศินกับเป็นสมาธิพูดทึงเรื่องสมาธิก็เป็นจิตพูดถึงเรื่องสินสมาธิกับเป็นปัญญาพูดถึงปัญญาก็เป็นสินสมาธิปัญญาเเป็นสินสมาธิอันนี้ก็อีกมีน้ามีคุณค่าเท่ากันแต่น้ําหนักต่างกัน ทั้งแปดนั่นมีน้ำหนักต่างกันแต่คุณค่านั้นเท่ากันขายได้ราคาเดียวกันเพราะฉะนั้นมัดแปดถ้าหากรวมเป็นอันหนึ่งคือว่าว่าอะไรก็ถูกมดในที่เดียวอยู่ในที่เดียวเห็นชัดในที่เดียวแล้วก็เลยหายสงสัยในเรื่องธรรมทั้งหลายไม่มีกังขาวิจิีคิจฉาอะไรต่อไปอีก พูดไหนมาถูกนั้นหมดทามทั้งหลายแปดหมื่นสี่พันวันวันหรือโพทธ,ปธทปกีอารรมสามสิบเจ็ดจะพูดตรงไหนมาลงนั้นหมดมีอันเดียวหมดอยู่ตรงนั้นทั้งนั้นมิใช่ว่าอยู่โดยการที่ไม่คิดเจริญไม่พิจรารณาเลยมีอีกอย่างหนึงง่งเลยอยู่โดยการที่ไม่พิจารณาคือจิตที่มันสงบเป็นอารมณ์เอกคตาแล้วคิดอะไรไม่ออกโดยอนุมานนะว่าอยู่นี่หมดอันนั่นก็ยังไม่ถูก จิตท,ที่มีอารมณ์มัเดียวที่เรียกว่าเอกตาคือไม่คิดหน้าคิดหลังคิดไม่ออกว่าอยู่อันเดียวอันนั่นก็ยังไม่ถูกถ้าเป็นมัคคัตมังคีงจริงจิตใจปลอดโปร่งคือตัวปัญญาสว่างแจม่มจ้าเกิดเกิดในที่นั้นชัดเจนในที่นั้นพิจารณาอะไรมันชัดลงแห่งเดียวอยู่ในที่เดียวหมดจึงจะเป็นมัคคัตมังคีมรคคัตมังคีในเป็นองค์อริยมรตัดกิเลสประหารกิเลสตามภูมิชั้นนั้นๆ เช่นโซดาตกิตากานาคาก็ต้องใช่มัชคสมงคีอันนี้ประหารกิเลสในมัดมันกลุ่มนั้นนี่อธิบายทั้งเรื่องมัชแปดให้มันครบบริบูรณ์ในอริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกสมุทัยนโิโรธมัชอันนี้เป็นกันสุดท้ายคือการมัชแปดให้พากันเข้าใจและพิจารณาโดยในนี้ถ้าหากว่า ยังทําไม่ได้หรือพิจารณาไม่ถึงก็อย่าพากันทอดทิง้งถึงเรื่องทำสมาสมาธิให้มันลงเสียก,ก่อนอันนั้นเป็นพื้นฐานพื้นฐานคุ้มฐานยังไม่ทันมีไม่สามารถที่จะรับทรรคือมักแปดนี้ได้ถึงมรดแปดนี้ก็ไม่สามารถที่รับรองไว้ได้เมื่อไม่มีที่รับรองเมื่อก็ไม่ปรากฏเห็นไนขึ้นมาในที่นั้นเพราะฉะนั้นถึง,ย,งยังไม่เห็นก็อย่าไปทอดทิง้ง ัตอ,อบรมสมาธิสมาสมาธิให้มันหนักแน่นไปก่อนอย่าไปเถเยอยเยานดิ้นล้นอยากจะให้เห็นโน่นเห็นนี่แหละยิ่งไปกันใหญ่ความอยากนั้นเป็นเหตุธรรมะท่านให้ละความอยากธรรมะไม่ใช่ของเอาธรรมะเป็นของสละถ้าช้าสมแล้วไม่ใช่ธรรมทั้งนั้นเป็นธรรมเป็นอกรุนลธรรมเป็นอานธรมารมที่เรียกว่าธรรมนั่นแหละจะเป็นอาธรรมอาออะขึ้นมา ไม่ใช่ทําดีทําไม่ดีคําว่าอาทําในที่นี้เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องพากรสนใจและตั้งใจปฏิบัติตอนนั้นก็สามารถที่จะให้ได้รับผลประโยชน์เกิดจากการพิจารณาโดยในที่อธิบายมาด้วยปริกกาอย่างนี้ทา่านจะไม่ทาม่านสงบก็ให้ระลึกออกความสงมบเป็นยังไงคือความสงบเยือกเย็ยนไม่คิดนึก ตรงในใไตอนในที่ต่างๆสงบเยือกเย็นว่าทุกสิ่งทุกปรการอยู่ในอารมณ์เดียวไม่คิดอย่างนั้นทำยังไงใจของเราสงบให้อยู่ในอารมณ์เดียวคิดเอานั้นแหละผู <c oughs> ้ที่สงบแล้วไม่ต้องอยาก คอยคิดถึงความสงบให้ก่อนเข้าถึงความสงบเลยทีเดียวให้ระลึกถึงตรงนั้นเข้ามาลึกลึกถึงในที่นี้นั้นไม่ใช่ระลึกถึงของท่านระลึกถึงของเราเนี่ยความสงบของเราเนี่ยไม่ต้องราลึกถึงของ,ของคนอื่นพระนิพพานไม่ได้ใใยอยู่ในที่อื่นอยู่ในตัวของเรา ความสงบก็อยู่ในตนัวของเราสงบในที่ใดปณิพภาพท์ทีน่นแน <c oughs> นิดนดหน่อยจะเรียกว่าปณิพานจ์ตเฉียดเดินนิดนดหน,น่อยเปน็นอย่างดีทำความสงบเข้าเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วจิตมันจะนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียวให้อยู่น,นานๆกำหนดพุดสงบก,กัอนละ ให้อยู่ได้นานแสนนานีเียมันหากจะมีอุบายหากจะมีเียบภายขึ้นมาในตัวนั่นแหละมันสงบมีสติอยู่ต้องรู้ต้องเห็นสิ่งต่างๆันไม่ใช่แต่ว่านอนหลับช่สงบแล้วมันหลับหายไปช่ แต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังเป็นนิมนมีปรากฏเ,เห็นน่นเห็นนอะไรต่างา <c oughs> ทา่าเราสงบมีสติอยู่รู้ตัวอยู่มันได้เป็ยนไปงั้นแต่มันเห็นนะสิ่งที่มันสงบตร้นสงบตรงนั้แหละจิตตัวยังออกเป็นของยาก ยากที่จะรักษาไว้ได้เผลอนิดเดียวก็ไปแล้วสงบลงไปเลยรับหายเงียบมันไั้นหละไปยังนี่เลยมันสงบที่มีสติรู้ตัวรู้เรื่องอย่นี้รู้สิ่งต่างๆอันนี้มันได้ความรู้คือมาจากมันหากเกิดค,ความรูอรม้อะไรต่างขึ้นมาในที่นั้น ยิ่งทีมาที่มันอนุสติอะไรลึกถึงอุปัฏฐานุสติใะไรลึกถึงความสงบเอาง่ายๆที่เนี่ไม่ต้องออกมากมายคิดถึงเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่อธิบายมาถึงเรื่องธาตุสติธรรมาสติสังขารสติไปมากมายมาตอนนี้อธิบาย ้สุดท้ายเข้าเข้าถึงความสงบเลยพุทธาสติธรรมาสีรราสังฆาสิเอาระลึกถึงพระพุทธธรรมประสงค์มันยังไว้ทางสงบเวลาจากขาสติแรงตันมาตั้งเก้าขอหมายความว่าเราทำนั้นสติมา ดยลำดับเรียกว่า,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 าชำนาญเราต้องขวดแนละ้เหตุนั้นตอนนี้ท่านอยกให้จะลึกออกความสงบมันเลยทีเดียวอันนี้จีคือความสงบถ้ <c oughs> าหากว่าฟังมาทั้งหลายแล้วนั่นทำมาทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ความสงบมันก็นเหลือวิสัยที่จะพูดให้ฟังว่า อุปสมาสติคืออะไรฉะนั้นนีกว่าขอให้อนุมานเอาคือความสงบไม่มีอะไรแล้วแหละเยือกเย็นเจ็บฉุกอย่างนี้ให้สงบให้ให้ลึกไปตรงนั้นนะแล้วก็จะเหมือนนกันก็จะเข้าถึงความสงบเหมือนกันเอาทางนั้น